ไปดูอีกหนึ่งประเด็นข่าวค่ะเกิดขึ้นกับกรณีของคนร้ายที่ไปทุบจก
ครับ
รถในช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะคะงานนี้เนี่ยต้องยอมรับฝีมือของเจ้าหน้าที่นะ
อืม ร้อย
เพราะว่าจับกุมได้แล้วเรียบร้อยนะคะอันนี้ทีมงานเราตอนแรกอ่านแล้วข้ามตกใจไอ้มอนนี่คือใคร
ครับ ครับ <laughs> มาแต่ว่าตัวดำจริงเลย ตัวดำเมียมเลยเนี่ยอยู่มันผมมาเนี่ยเออโยแต่ว่าดำมาผมอ่า
เนี่ย มาตำรวจจับไอ้โม
อ่า
คนเดิมด้วยคนเดิมของใครก็ไม่รู้เหมือนกันออกจากคุกสิบเอ็ดวันนี่มาก่อเหตุสามข่าวไปไม่เหลา
ครับ คือสมอเลยสมอเลย
ไม่เขาชื่อโม
ใช่แต่ว่าจริงๆมันคือสมอ
อ๋อ
คือสมอเนี่ยคือสมอเนี่ยมันเป็นตัวนั่งตะลุง
สมอเป็นคนบ้านๆอะไรแบบนี้
เออสมอเนี่ยเป็นนั่งตะลุงที่อยู่ในเขตอำเภอสะกอมจังหวัดสงขลาเวลาเขาแลกสำเนียงปลาแรดปลาแรดก็เรียก
อ๋อ อ๋อ
มันพื้นที่อะไรแบบนี้มันไม่รู้ปันพื้นนี่ก็กินข้าวกันไม่ได้กินปันพื้นที่แบบนี้
อ๋อ
เออโย่พื้นทำมากินก็ไม่ค่อยพอกินแล้วตัดยางก็ราคาถูกนี่
แถวไหน แถวไหนแถวไหน
ปันพื้นแล้วสะกอมสงขลานู่นเจ้าบ้านของมาดนู่น โอ้ปันนีตายเลยได้อัดจ
เออุเด้อเออใช่ใช่ได้ยินไว้ได้ยินไว้แต่อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกับสงขลาแต่เดียวนะ <laughs> เป็นไอ้มอเป็นเพื่อไอ้มอนี่ถูกจับแล้ว
ยนี่สมอสมอสมอนะครับนี่คือนี่คือสมอ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นะครับ ต้องจับก็คือเอ่อ
อืม
ล่าสุดเนี่ยครับกรณีที่มีการทุบกระจกรถเมื่อเตียน้องน้องตัว
ในวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา
ที่ผ่านมาแต่ล่าสุดเนี่ย
อืม ค่ะ
บ่ายโมงแหลกวันที่ยี่สิบเอ็ดก็คือ
แล้วว่า
เรียกว่านะครับที่สถานีตำรวจภูธรตำรวจชุมชนได้จับกุมทำการแถลงข่าวในครั้งนี้เนี่ย
ค่ะ
ลงเป็นผลมาจากการลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็แผนประทุษกรรมพบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุน่าจะเป็นคนเดียวกัน
อืม ค่ะ
เนื่องจากลักษณะการก่อเหตุเนี่ยเหมือนกันวิธีการทำอีถูกจ็อกอีเวียนรถได้ปะเนี่ยนี่คือผู้กับแค่แถลงข่าวนะครับ
อ๋อร่องรอยการแตกการไล่ คืนนั้นมันทำตั้งสามรายรวดเลยนะ
ใช่
คืนก่อนนั้นนั้นอีอีอีสองรายรวมเป็นห้าราย
อืม เป็นผู้ต้องหาที่เคยถูกจับแล้วในคดีนี้คดีงัดงัดแงรถนี่แหละครับ
คนคนเดียว อ่า อ๋อเหรอ
อ่า
เร็วซ้ำซัก
กับ อ่ะเร็วสมชา
แล้วแหละ <laughs> เร็วซ้ำซัก
เร็ว
ไม่ยอมสำนึก
อ๋อก็เรียกว่าเลวไม่ปันเพื่อน
<laughs> เร็วไม่เหมือนเพื่อน
อ่าเร็วสมชาอืมเนี่ย
เนี่ยเนี่ยไอ้มอไอ้มอ นี่
เนี่ยอยู่หน้าเหมือนเราเรา
<laughs> พี่หนุ่ยไปแลกเข้ากันไม่ใช่เลยแต่ว่า
ไปแล้วก็ทำแป้นด้วยวันนั้นนี่ท่าน
ใช่ไหมไปดูว่ามันกี่สัตว์ตอดไหมปะนั้นไหมแล้ว
ครับครับนี่ท่านรองผู้การพีรยุทธ์การาเจดีนะครับก็ดูแลควบคุมกัน
เออใช่ค่ะดอกไม้ทานกลับมา รวม
อย่างเต็มที่เลยครับ
รวมการแถลงข่าวด้วยซึ่งทีนี้นะบอกว่าหลายหลายคนมีการพูดถึงประเด็นของการออกมาในครั้งนี้ของไอ้มอเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะ
ครับ ครับ
เอ่อไอ้มอเนี่ยไม่สำนึกในการที่ทำความผิดแล้วไงเพราะว่าก่อนหน้านี้อยู่ในคุกแล้ว
อืม ใช่
แล้วก็พ้นโทษมาจากการได้รับอภัยโทษนะพี่นุ้ยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั่นเอง
ใช่ ครับ
นะคะแล้วก็กลับมาทำไม
แล้วก็จริงๆแล้วนักโทษเวลาเขาได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ย
ใช่
ก่อนจะออกจากคุกเนี่ยเขาจะต้องปฏิญาณสาบานตนปฏิญาณตนนี่แสดงว่าผิดคำสาบาน
เขาให้ สาบานตน หรือมันไม่ได้สาบานในตอนนั้น
ไม่รู้เรียกว่า
ตอนนั้นไม่ปูตึง
เรียกว่าทำงอนิ้วไว้เอางอนิ้วไว้ครับ
เอาใจ แบบแบบขี้ฮกกว่านั้นนะ
ที่สำคัญคือสมออมอนะนะ นี่มอคนเดียวแต่ว่าถ้ามาตอนนี้ทำลายภาพพจน์ภูเก็ตทางจังหวัดเลย
ค่ะ ใช่
แล้วทำลายภาพพจน์ประเทศไทยทางประเทศเลยซึ่งท่ามที่
อืม
เนี่ยตอนนี้ต้องอ้าคนเดียวว่าพูดได้ไปนั่งคุยทำความเข้าใจกับมันเสียเต็มที
อืม
เนี่ย ที่สำคัญคือรถของฝรั่งด้วยไงฝรั่งที่เขาเป็นเจ้าของเนี่ย
ใช่ ต่างชาติก็มาทำธุรกิจ
เออก็ทำธุรกิจกันเนี่ยซึ่ง วิธีการก็คือเขาก็ต้องบอกไปทางประเทศเขาถึงถ้ามาย่อยยับไหม
เสียให้เสียให้ เออ
ภูเก็ตย่อยยับประเทศไทยย่อยยับจากคนคนเดียว
เออ เออ พอหม้อคนเดียว
อ่าเพราะหม้อคนเดียว
อืม
ไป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  ไปเที่ยวปักใต้ ไปแร่นั่งลุง